เอ่อเราจะมาสาธิตวิธีการทำนะครับ ก็ที่เห็นนี่จะเป็นปูน ปูนหนึ่งทรายสองนะครับ ผสมกันให้ให้ทั่ว ครับ แบ่งส่วนหนึ่ง ไปผสมน้ำ กลายมาเป็นปูนเปียกนะครับ ปูนผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องมีความข้นประมาณนี้นะครับ ครับ หลังจากผสมปูนเสร็จ แม่พิมพ์ ใช้น้ำมันเครื่องเก่านะครับ ผสมน้ำมันดีเซลในสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง หลังจากหนึ่งอาทิตย์ไปแล้วใช้น้ำมันเครื่องเก่าอย่างเดียวนะครับ ทาไม่ต้องมากนะครับ แค่ช่วยในการหล่อลื่น ผสมปูนลงในแม่พิมพ์ครับ ใส่ให้เต็มพิมพ์นะครับ ใช้วิธีการเขย่า เพื่อให้เนื้อปูนลงตามซอกนะครับ ปาดให้เรียบ ใช้ปูนอีกส่วนหนึ่งที่เราแบ่งไว้นะครับ คือปูนผสมทรายแล้วนะครับ พอกด้านบน ในที่นี้เราเรียกว่าปูนซับนะครับ ปูนซับมีคุณสมบัติในการดูดความชื้นของปูนที่อยู่ด้านล่าง สังเกตดูนะครับว่าความชื้นจะขึ้นสู่ด้านบน ครับ นับหนึ่งถึงสิบในใจ ครับปาดทิ้ง ใช้เกียงเหล็กจับให้เรียบนะครับ ทำวิธีเดิมอีกรอบ รอบที่สองความชื้นเริ่มขึ้นช้าลงนะครับ นั่นแสดงว่าปูนด้านล่างเริ่มโดนโดนปูนซับดูดความชื้นมากขึ้นนะครับ ปาดทิ้งครับ ลักษณะการปาดปาดในชั้นเดิมที่เราขัดไว้นะครับ ส่วนที่ปาดทิ้งไม่ต้องกลัวนะครับสามารถนำไปผสมกลายเป็นปูนเปียกไม้ได้อีกรอบนะครับ ฉะนั้นในกระบวนการนี้จะไม่มีการเสื่อม หรือหายของวัสดุ ใช้กระเบื้องรองนะครับเป็นการประคองออกจากพิมพ์ จับประกบดูตามภาพนะครับ คว่ำ อย่าพยายามให้ขยื่นนะครับ แตะไว้ใช้ค้อนยางทุบไล่ ยกตรงเก้าสิบองศานะครับ เนื่องจากชิ้นงานยังมีความเปียก ถ้าเรายกเอียงชิ้นงานข้างล่างจะเอียงตามนะครับ ผลงานจะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ผึ่งรอแห้ง ครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากปูนแห้งแล้วใช้เวลา สิบสองถึงสิบห้า ชั่วโมง ทาสีตามเบอร์ที่ให้นะครับ สีไม่ต้องผสมน้ำนะครับ เพราะถ้าผสมก็ต้องทาหลายรอบอยู่ดี สีเหลืองอ่อนอาจจะทาสักสองชั้นนะครับ อันนี้เป็นการทาลองให้ดู หลังจากแห้งแล้วจะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ใช้สีเช็ด สีเช็ดผสมน้ำในสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เพราะไม่งั้นจะมีความหนืดมากเกินไป แต่ถ้าผสมมาก ความเข้มของสีก็จะน้อยลงไป ฟองน้ำใช้ฟองน้ำล้างรถนะครับ ชุบน้ำบิดน้ำให้แห้ง บิดให้ ใช้สีเช็ด สีเช็ดผสมน้ำในสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เพราะไม่งั้นจะมีความหนืดมากเกินไป แต่ถ้าผสมมาก ความเข้มของสีก็จะน้อยลงไป ฟองน้ำใช้ฟองน้ำล้างรถนะครับ ชุบน้ำบิดน้ำให้แห้ง บิดให้แห้งนะครับ เริ่มเริ่มใหม่ๆ อาจจะต้องเตรียมไว้หลายชิ้นหน่อย ครับ ทาสีดำให้ทั่วครับ ในขั้นตอนนี้อาจต้องใช้ความเร็วหน่อยนะครับ เพราะต้องเช็ดโดยทันที ไม่อย่างนั้นสีจะกลายเป็นคราบ และไม่สามารถเช็ดได้ ครับ ใช้ฟองน้ำจับอย่างนี้นะครับ ลูดตั้งแต่ต้นยันปลายนะครับ ไปในทิศทางเดียวกัน กับฟองน้ำถ้าต้องการให้สว่างขึ้น พยายามเช็ดตามลายของไม้นะครับ ถ้าต้องการให้ดำขึ้นใช้ฟองน้ำในส่วนที่เลอะสีดำแล้วเช็ดตาม แต่ถ้าอยากให้สว่างขึ้น ใช้ฟองน้ำในส่วนที่ยังไม่ได้เช็ด รูปใหม่อีกรอบ ครับผม สีจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเช็ดแผ่นอื่นให้ดู ทุกสีใช้วิธีการเดียวกันหมดครับ